มะลิกับชุดวิเศษ มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อมะลิ เธอชอบชุดสวยๆ เป็นชีวิตจิตใจ โดยเฉพาะชุดที่มีระบายฟูฟ่อง และสีสันสดใส วันหนึ่งมะลิพบกล่องไม้เก่าๆซ่อนอยู่ในห้องใต้หลังคา เมื่อเธอเปิดมันออก ก็มีแสงระยิบระยับพุ่งออกมา ข้างในกล่องมีชุดโลลิต้าสีม่วงอ่อนสวยงาม ชุดนั้นมีระบายเป็นชั้นๆ และโบใหญ่ที่เอวดูเหมือนชุดเจ้าหญิงในเทพนิยายเลยล่ะ เมื่อมะลิสวมชุดนั้น เธอก็รู้สึกเหมือนมีเวทมนต์ชุดพาเธอวาร์ปไปที่สวนลับแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสีสัน ในสวนนั้นเธอได้พบกับผีเสื้อตัวน้อยแสนสวย ชื่อทวิงเคิล ผีเสื้อตัวน้อยกำลังเศร้า เพราะสีสันของสวนกำลังจางหายไป ฉันจะช่วยเธอเองนะ ทวิงเคิล มะลิพูดด้วยรอยยิ้ม เธอรู้สึกว่าชุดวิเศษของเธอน่าจะช่วยได้ มะลิเริ่มหมุนตัวไปรอบๆในชุดแสนสวยของเธอ ระบายฟูฟ่องของชุดพลิ้วไหวไปมา เหมือนกลีบดอกไม้ที่เต้นรำ ทันใดนั้นเอง สีสันจากชุดของมะลิก็เริ่มเปล่งประกายออกมา แสงเหล่านั้นลอยไปแตะดอกไม้แต่ละดอกในสวน สวนกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ดอกไม้บานสะพรั่งด้วยสีสันสดใสกว่าเดิม ทวิงเคิลบินวนด้วยความสุข มะลิยิ้มอย่างมีความสุข เธอรู้ว่าชุดวิเศษของเธอไม่ได้แค่สวยงาม แต่ยังช่วยให้ผู้อื่นมีความสุขได้ด้วย
ช่วยติดตามผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะได้ไม่พลาด